สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็กลับมากับช่อง BJM นะ วันนี้ผมก็จะมา รีวิวเกม Free Fire อีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ ก็อย่างที่คลิปสั้นๆ ผมก็ เดี๋ยวผมจะลงคลิปสั้นไปให้อีกทีนะครับ ถ้าว่างนะครับ ก็จะลงไปให้อีกทีนะเป็นคลิปสั้นนะครับที่ผมอัดไว้ด้วย แล้วก็คลิปนี้จะเป็นคลิปยาวนะครับไปดูคลิปยาวแล้วค่อยไปดูคลิปสั้นเนาะ นะครับ มาประหลาดวันนี้ผมก็แต่งให้มันเป็นสีแดง ทุกอย่างเลยนะครับ กระเป๋าแดงเสื้อแดงนะครับ ในวันตรุษจีนนะครับ ในวันนี้เป็นวันตรุษจีนนะครับ นะ แล้วก็ แต่งให้มันเป็นวันตรุษจีนนะครับ ใครที่อยากได้กิจกรรมแบบนี้ดีๆแบบนี้ก็มารับกันได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำคลิป ถ้าใครอยากรู้นะว่ามันได้รับงานเดี๋ยวผมจะทำคลิปสั้นเอาไว้นะครับ ประมาณ1 นาทีน่ะ ถึง2 นาทีนะครับ ท่านผู้ชมก็ไปดูเอากันได้นะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดนะครับ ก็ไปดูเอาคลิปนั้นเลยนะครับ แล้วก็ที่จะเป็นที่แรกของนะครับ โอเค ไปดูคลิปนั้นนะครับ อยากดูเต็ม รายละเอียดชัดนะครับ โอเค แล้วก็ของที่ ก็มันก็จะไปประมาณนี้นะครับ ของที่ได้มาจากการแลกของผมนะ นะครับ นะ เมื่อกี้มีคนชวนผมด้วยแหละนะทุกคน ตัวตึงอะไรสักอย่าง โอเค ไม่ต้องสนใจนะครับ แล้วก็ ขอสวัสดีตรุษจีนทุกคนด้วยนะครับ วันตรุษจีนเนี่ยขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงรวยๆนะครับนะ ซึ่งวันนี้ผมก็เลยจะมาเล่นเกาะสวรรค์ให้ทุกคนดูนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยอย่ารีรอช้า โอเค ลงแถวโพชิโนะแล้วกันนะ ทุกคนจะไปถึงหรือเปล่า ไม่น่าถึงนะ งั้นลงแถวหอนาฬิกาแทนแล้วกัน แต่มันจะเดือดไปโรงงานดีกว่านะทุกคน เดือดแน่บนหอนาฬิกาทุกคน สมรภูมิเดือด น่าจะไปถึงอยู่นะ ถ้าเกิดผมรีบวิ่งไปนะ แต่ต้องฟาร์มของจากที่โรงงานให้เสร็จก่อน ให้ขับรถอันนี้ไปถึงเนาะ น่าจะถึงอยู่นะทุกคน ผมเห็นศัตรูแล้ว หลังผมเนี่ย รีบไปเถอะ นะทุกคนก่อนที่เราจะตาย ก่อนหนึ่งนะวิ่งสับขาเดียวไปเลยใส่เกียร์หมา โอเค สับเกียร์หมาหาของก่อนเลยทุกคน มาสับเกียร์หมา โอ้โห ได้ปืนมาแล้ว ก่อนที่จะสับเกียร์หมาก็เอารถดีกว่านะทุกคน รถวิ่งเร็วกว่าเยอะไปทุกคนไป ไปหาของก่อน เรายังไม่พร้อมบวก เดี๋ยวคลิปนี้จะรีบเป็นรีบไปนะครับ โอเค โอเค เอ้ย ต้องฮิวนะ แล้วก็อันนี้ ชึบ โอ้โห ได้ปืนดีด้วย แต่ผมว่าไม่อยากได้ปืนอะไรมากนะไป ไปทุกคน คลิปนี้ผมจะรีบหน่อยนะ รีบจบเกมแบบไวๆนะครับ ไป ไป เอ้ยตรงนี้เป็นของดี ว่าผมเห็นแวบๆนี่ไง ซองควง กระเป๋าหน่อยปุ๊บ ซองควง โอ้ปืนดีปืนดี โอ้ซี่แล้วกันนะทุกคนไป นั่งรถกระบะดีกว่าผมว่ากระบะดีกว่า ไอ้คันนั้นมันยิงทะลุได้นะ นี่มันยิงไม่ได้ ไฟ รีบไปเลยทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาแค่ประมาณตาหนึ่งแล้วกันนะ อุ้ยเอียเบรกเดี๋ยวชน โอเค เดี๋ยวผมจะรีบหาศัตรูนะ เจอแลมโบกินี่ทุกคน เจอรถสปอร์ต มีมิกิโต้ด้วย อ๋อไปดีรออะไรทุกคน เย้ เดี๋ยวตู้ซื้อ แวะตู้ซื้อก่อนทุกคนตู้ซื้อมีอะไรให้ซื้อไหม ผมมีตังค์อยู่100 เดียวอ่ะไม่พอเดี๋ยว ไปหาตังค์เพิ่มก่อนนะทุกคน เฮ้ยผมอยากได้กระเป๋าแบบอะไรพวกนั้นเลย มันต้องมีเหรียญแถวๆนี้นะ มีไหม ไม่มีอ่ะ อยากได้กระเป๋านะทุกคนกระเป๋าเต็ม ไม่เป็นไรงั้นไป รถไปไหนทุกคน รถไหน ไป มันเขตบีบมาแล้วทุกคน ตอนนี้ยังไม่ได้ยิงอะไรเลยนะทุกคน คลิปอาจจะยาวไหมไม่รู้ แต่ตอนนี้ผมก็ขับรัวๆ ขับหาคนนะครับ วันผมวันปืน บีบแต่เรียกหน่อยทุกคน ปิดแอร์เรียกทุกคน เอ้ยรถไปไม่ถึง ตะเคียงขึ้นไปแล้วก็คนไปเอา airdrop กัน ไป ขึ้นเขาขึ้นไม่ค่อยไหวนะทุกคนแต่ไปโรบินฟุกก็น่าจะขึ้นเลย อันนี้ผมขับแม็กซิมมานะผมใช้ตัวละครแม็กซิมนะ ถ้าเกิดทุกคนได้ดูคลิป free fire ของผมก็น่าจะรู้นะผมชอบใช้แม็กซิม กับแครี่นะ โอเคมาถึง airdrop เป็นที่เรียบร้อย จะจอดรถไว้แถวแถวนี้แล้วกันตรงนี้ โอเคผมก็จะมาเก็บ airdrop ตรงนี้ โอ้โหกระเป๋าอย่างดีโอ้โห นี่ อู้อย่างดีทุกคนไป เจ้าของดีแล้วกลับกันเลยทุกคน เดี๋ยว วางดิวางไม่ได้ทุกคน งง เอื้อตายยังงงนะทุกคนอยู่ดีงงเลย อะไรวะทุกคน นะบักเกมบักหรือ เมื่อกี้วางอะไรไม่ได้เลยทุกคน โอ้โหอย่างเท่เลยทุกคน แล้วก็สามารถมาเล่นไอเทมได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเลยนะครับอย่างง่ายเลยโอเคนะครับใครที่อยากได้ตัวละครเหมือนผมนะคะแบบนี้ เนาะ แบบนี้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 นะครับใครที่อยากได้ตัวละครแบบนี้และแบบนี้นะครับเสื้อ สามารถไปดูกันที่คลิปสั้นได้นะครับเดี๋ยวไปดูที่ช่องผมได้นะ BJM สำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub กดกระดิ่งด้วยทั้งหมดนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ของผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ